ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็มีตั้งค่าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอยากมานำเสนอนะครับเนาะและตั้งค่าตัวนี้นะครับก็ดึงติดหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่าพี่ทำการ test นะครับเนาะตั้งค่าตัวนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะไม่ได้ไปขอใครมาไม่ได้ไปซื้อใครมาเลยนะครับเนาะเพราะว่าหลายคนถามมานะครับเนาะว่าตั้งค่าของพี่นะครับไปซื้อใครมาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะพี่จะ test เองทำเองนะครับเนาะและไม่มีการไปซื้อใครมานะครับแถมยังจะมาแจกให้แบบฟรีๆด้วยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าของพี่ถ้าได้ไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าจะใช้งานได้จริงนะครับเนาะเพราะว่าไม่จกตาแน่นอนนะครับเพราะว่าการ test ของพี่นะครับเนาะทีมงานของพี่ตั้งใจมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกผลงานออกมาดีนะครับเนาะและอยากให้ทุกคนได้ตั้งค่าดีๆไปใช้กันนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะอยากเอาไปแจกจ่ายต่อนะครับเนาะหรือว่าอยากกดไลค์กดแชร์ต่อทำตามได้เลยหรือครับเนาะหรือว่าทำตามสบายเลยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าแชร์ต่อยิ่งดีเลยนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนจะได้ใช้ตั้งค่าดีๆด้วยกันนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะแต่ถ้าเสียงพี่เป็นอะไรขอโทษทีแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่เป็นหวัดนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะว่าพี่เป็นอะไรนะครับเนาะทุกคนก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับตั้งค่าของพี่และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำไมถึงเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็คืออันแรกพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะและตั้งตามพี่ได้เลยนะครับเริ่มจากทั่วไปนะครับก็คือทั่วไปนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับทั่วไปนะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับและอันที่สองนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นกล้อง red dot นะครับเนาะกล้อง red dot ก็เป็นกล้องที่แบบว่าติดมากับปืนนะครับเนาะที่เวลาเราซูม scope ไปตอนแรกนะครับเนาะเรียกว่ากล้อง red dot นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณสองนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหมือนกันนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับมันจะโคตรดีเลยนะครับทุกคน และตั้งค่าของพี่นะครับสามารถตั้งได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ iOS หรือว่าระบบ Android นะครับเนาะก็สามารถตั้งได้ทั้งหมดในโลกใบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับก็ให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็เป็น scope ที่แบบว่าทุกคนได้ใช้บ่อยที่สุดแล้วนะครับแต่มันสามารถดึงหัวได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ทุกคนตั้งค่าให้เป็นนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับตั้งแต่ patch ใหม่อัปเดตมานะครับก็เรียกได้ว่าตั้งต่ำๆไม่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะสำหรับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะต่อให้เราไม่อยากดึงหัวนะครับเนาะเวลาเราซูม scope ไปนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าบางครั้งก็ฟลุกติดหัวนะครับทุกคนก็จับประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายเป็นมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนแรกเท่านั้นนะครับเนาะก็คือส่วนที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการควบคุมนะครับทุกคนก็คือการควบคุมนะครับเนาะแนะนำตามนี้แล้วกันนะครับเนาะอันแรกนะครับเป็นตัวช่วยเล็งนะครับเนาะทุกคนสำหรับตัวช่วยเล็งนะครับเนาะก็แนะนำให้ตั้งอยู่ที่เริ่มต้นนะครับเนาะปุ่มยิงซ้ายก็ให้แสดงเมื่อ scope แล้วกันนะครับเนาะกดยิงค้างเพื่อลำกล้อง sniper อันนี้พี่อยากให้เปิดแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ปุ่มตัวนี้เปิดแล้วกันนะครับเนาะปิดนะครับเนาะในส่วนของ reload ด่วนนะครับเนาะปิดนะครับแล้วก็พี่อยากให้เปิดตรงนี้นะครับสถานะ reload ตรงเล็งเป้านะครับอยากให้เปิดแล้วกันนะครับพี่หลงปิดไปนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถเปิดได้นะครับเนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้นะครับเนาะเพราะว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรอยู่แล้วนะครับเนาะแค่อยากรู้เวลาตอนฉากกระสุนนะครับเนาะว่ามันเสร็จยังไงนะครับที่เหลือก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็แบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับทุกคนก็สามารถตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะตั้งตามพี่ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะมาพูดถึงเรื่องตรงนี้นะครับเนาะจุดนี้สำคัญนะครับทุกคนก็คือพี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับเนาะคนไหนที่แบบว่าเล่นรุ่นเก่ามือถือไม่ใหญ่นะครับเนาะหน้าจอเล็กๆนะครับก็คือตั้งอยู่ที่ สี่สิบสาม ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ ห้าสิบสาม นะครับเนาะสำหรับรุ่นที่แบบว่าผลิตปัจจุบันนะครับเนาะหรือว่ารุ่นที่ทุกคนเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะพี่แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสาม ละกันนะครับเนาะส่วนรุ่นต่อมาก็เป็นทางด้านของ หกสิบสาม นะครับเนาะสำหรับ หกสิบสาม นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่ iPad หรือว่าในคอมละกันนะครับเนาะก็แนะนำแบบนี้ละกันนะครับเนาะอันไหนดีก็แนะนำละกันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะถ้าตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม หรือว่าตั้งค่าที่โคตรจะดีเลยนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับส่วนลูกศรสีแดงนะครับเนาะก็คือสำหรับลูกศรสีแดงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ขีดไว้ให้นะครับสำหรับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับทุกคน และขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็แบบนี้เลยนะครับกราฟิกนะครับก็คือถ้ามือถือไม่แรงแนะนำเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะสองอันนี้เลยนะครับส่วนถ้ามือถือแรงๆนะครับเนาะแนะนำให้เป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับเนาะสำหรับมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็แนะนำละกันนะครับเนาะมาตรฐานหรือว่าราบลื่นจะดีที่สุดนะครับเนาะส่วนเรื่อง ดี พี ไอ ตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่อยากตั้งก็ไม่ตั้งก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีทั้งให้ตั้งตามและไม่ตั้งตามก็ได้นะครับเนาะสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเพราะว่าพี่เข้าใจนะครับเนาะว่าบางคนติด ดี พี ไอ ไปแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าต้องได้ตั้งนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนผล test ออกมานะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าได้ตั้งค่าดีๆไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะหรือว่าตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะตอนเย็นมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย